สวัสดีค่ะ มีรถ SUV สภาพไปสวยมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ ประวัติฟรีดาวน์ส่งที่เดือนละ 7,000 บาทเองนะคะ Nissan Juke 1.6V top สุดเกียร์ออโต้คันนี้ปี 2015 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 349,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถมือแรกสภาพป้ายแดงไมล์แท้เลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ รถสวยมากๆเลยนะคะ คันนี้ขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีน่าใช้มากๆเลยนะคะ เป็นรถ SUV ที่ขับง่ายคล่องตัวสุดๆเลยนะคะ Nissan Juke 1.6V เกียร์ออโต้คันนี้ top นะคะ ปี 2015 ค่ะ โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 349,000 บาทเท่านั้นค่ะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตนะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะพวงมาลัย multifunction ระบบ central lock ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า เครื่องเสียง Standard AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะ แอร์ดิจิตอลกล้องส่องถอยค่ะ คุ้มค่าน่าใช้มากๆเลยนะคะ มือแรกสภาพป้ายแดงรถขับดีสุดๆเลยนะคะ คันนี้ Airbag คู่ค่ะ สวยดูดีมากๆเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1,600 นะ ขับดีสุดๆเลยค่ะ คนซื้อเงินเดือนนะคะ 15,000 บาทขึ้นไปก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เบาะสีดำนะคะ ตัดกับสีแดงตรงคอนโซลนะคะ ดูดีสุดๆเลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากนะ โทรปรึกษาแอมได้เลยนะคะ นี่ค่ะด้านหลังค่ะ กว้างนะ ขนของได้เยอะค่ะ น่าใช้มากๆเลยค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานสักคันหนึ่งเป็นรถ SUV กว้างขวางนั่งสบายขับดีคล่องตัวต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ น่าใช้ค่ะ หน้าเครื่องค่ะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,600 นะคะ เครื่องเดิมสภาพดีมากๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะหรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ มีแอดนำหน้านะ @amp10 ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คุ้มค่าน่าใช้ผ่อนแค่เดือนละ 7,000 บาทค่ะ ได้รถมือแรกไปใช้งานนะคะ สภาพดีจริงๆค่ะคันนี้ มีสปอยเลอร์หลังด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ